คุณผู้ชมก็จะพาไปดูทางเดินลอยฟ้ากระจกใสแห่งแรกของประเทศไทย หรือว่าสกายวอล์คนะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วครับท่ามกลางประชาชนที่สนใจจำนวนมากครับ คุณผู้ชมครับประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างขึ้นไปสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกนะครับในการชมวิวสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาว บนทางเดินลอยฟ้ากระจกใสหรือสกายวอล์คบริเวณหน้าผาวัดผาตากเสื้อตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ ซึ่งสกายวอล์คพื้นกระจกใสแห่งแรกของประเทศไทยนี่นะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นายสุชาตินพวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายบอกว่า การสร้างสกายวอล์คกระจกใสนั้นเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาพื้นที่ผาเสื้อ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป้าหมายนะครับ เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดหนองคาย เลยและบึงกาฬโดยสกายวอล์คแบบกระจกใสจะเป็นสัญลักษณ์หรือแลนด์มาร์คจุดชมวิว และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดครับสกายวอล์คกระจกใสวัดผาตากเสื้อเป็นสัญลักษณ์ ลักษณะคล้ายๆเกือกม้านะครับ ระยะทางเดินทั้งหมด 16 เมตร ทางเดินพื้นกระจกใส 15 เมตร ยื่นจากหน้าผาออกไป 6 เมตรครับ ใช้กระจกใสเทมเปอร์ลามิเนตหนา 4 เซนติเมตร รองรับน้ำหนักได้ประมาณ 20 คนครับ